นี่โหเมฆสิทธิ์เม็ดนี้ ผมคิดว่า เนาะ
ใช่
ผมว่าผมก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่งอะ ที่ผมได้เห็นของหายากๆ คือดูเป็นอะเวลาเราดูเป็นอะไรมันก็ง่ายไปหมด
ใช่
บางครั้งของมาถึงเราอะเราดูไม่เป็นเราก็ไม่ได้เอาไว้แต่ถ้าดูเป็นคุณก็ดักของไว้ได้หมด ใครอยากได้เมฆสิทธิ์ไปใช้นะเรียกทรัพย์กลับดวงอันนี้จบเลย
อืม สวย ขนลุกเลยครับ
นะ
เมฆสิทธิ์ที่ไหนครับ
ที่ไหนก็ใช้ได้หมดนะครับ
ใช่ ของ เมฆสิทธิ์ราคาครับอยากได้อยากได้เมฆสิทธิ์
เมฆสิทธิ์เนี่ยใครเอาเนี่ยวันนี้ตรงนี้นะผมเอาสามหมื่น
เอาสามหมื่น
เอาสามหมื่นบาท
เมฆสิทธิ์วันนะเขียวตากุ้งแบบนี้ผมว่าวัดอนง
ประกันให้ตลอดชีพครับ เมฆสิทธิ์วัดอนงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เนื้อแบบนี้ก็จะเป็นวัดอื่นก็คงจะยากอะ
อืม ยากครับพี่
อาจารย์ฟันรุ่นหนึ่งเหรียญหลักไปแล้วครับไม่ค่อยเจอกันแล้วล่ะครับ นี่ นะฮะก็เมฆสิทธิ์จะให้ผมแบ่งราคา ถูกๆก็ยากนะ
ใช่
เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเล่นแร่แปรธาตุได้เป็นโลหะที่วิเศษที่สุด เหมือนทองคำอ่ะอย่างที่ผมบอกอะทองคำอ่ะจะเป็นสร้อยจะเป็นกรอบทองหรือจะหลอมเป็นก้อน ยังมีความเป็นทองคำไหมครับ ฉะนั้นเมฆสิทธิ์นะครับจะเป็นปิดตาจะเป็นลูกอมหรือจะเป็นรูปลักษณ์อะไรแล้วแต่คุณค่าเขาก็คือเมฆสิทธิ์ เนี่ย ซึ่งคนทำเก๊เขาไม่สามารถทำได้ ในส่วนผสม เพราะเมฆสิทธิ์เนี่ย นะหลอมก็ใช้เวลาหลายวัน เทไปแล้วไม่ใช่ว่าจะเคาะออกจากเบ้าเลยต้องรอเวลาสี่ห้าวันให้เย็นตัว
ใช่
จึงจะเคาะออกจากเบ้าได้
อืม
เป็นการใช้โลหะผสมแต่ดันแตกได้
อืม
มันเป็นอะไรที่วิเศษอย่างอัศจรรย์ เอาโลหะหลอมรวมกันนะแต่ตกแตกได้ อืม
แฟนเพจทุกท่านก็โชคดีที่ได้มารู้จักรับความรู้พระเครื่องจากอาจารย์โอ๊ตบางแพครับ
ครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ